สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดงซิตี้ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวนากลมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามทางบ้านคำสังบอตำบลน้ำปีกอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับอยู่กับพ่อหยังเฮ้ยนี่
ไทยครับ
อุทัย
ครับผม
อุทัยนะครับนะอ่าพออุทัยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นบ่าวจูนต้องขอขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สุขคนก่อนครับที่เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดงซิตี้เป็นกำลังใจให้บ่าวจูนและการสนับสนุนบ่าวจูนครับโดยการดูโฆษณาในคลิปวิดีโอบ่าวจูนครับอ่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลามื้อนี้พออุทัยเพิ่นสิเปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งหนึ่งแม่หนึ่งแม่ม่านกับหนึ่งโคมเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่าหนึ่งแม่ม่านมาเบิ่งแม่ม่านแม่นี่ก่อนครับ เป็นบราห์มันลูกผสมครับพี่น้องลำโตยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยครับแดงจนกำนะครับแดงองตรงเลยพี่น้อง เหยียกหลายหินหลายเพิ่นเลยทกขาดึกดักดึกดักบ่แม่นขาเพิ่นทกเพิ่นถอนนี่
ครับผม
<laughs> พี่น้องมาสิว่าขาทกขาถอนบ่ซั่นอ่าลำโตยาวขวัญอยู่หม่องนั่งทับนะครับคลิปหูดำออกโบดข้อสร้างงามเนาะครับเนาะตรงเลียงตรงเลียงเลยพี่น้องอู้ยอ่อนสอนแฮงบ่าวจูนระแวงแต่แม่น้อยนี่ดิ <laughs> นี่น้อยนี่นะครับแม่นี่ได้ลูกจักโตแล้วครับนี่
ลูกแรกครับ
ลูกแรกแม่สาวเนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้หลังใหญ่พี่น้องอ่าผสม เค เอฟ สามสิบเอ็ด ไว้เมื่อวันที่สิบ สิบหกกรกฎาคมแม่นบ่ครับ
สม สมที่สองครับที่สอง
ที่สองเท่าไหร่ครับบาน สิงหาบ่
สมยี่ยี่สิบเก้าสิงหาครับ
ยี่สิบเก้าสิงหานะครับกำหนดคลอดกับมิถุนาปีหน้าเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
ยี่สิบเก้าสิงหา อ่าผ่านรอบหนึ่งเดือนแล้ว
ครับผม
สี่สองรอบแล้ว
ครับผม
อ่ารอบเคิงพี่น้องอ่าผ่านรอบอยู่แม่นบ่ครับนี่
ผ่านอยู่ครับผ่านอยู่ครับ
ผ่านอยู่นะครับเนาะเปิดราคาไว้ซ้ำไหนครับ
สิบจุดห้าครับ
หนึ่งแสน
ห้าพัน
ห้าพันนี่คือราคาห้องนะครับแข้งขาหน้าขาดำลึงกระชับนะครับเนาะอ่าโค่นหางกลมเครื่องดำพี่น้องนมซีเต้ามีติงบ่ครับนี่
ครับผม ครับ บ่มีครับ
บ่มีติงเนาะครับเนาะเครื่องดำพี่น้องผสม เค เอฟ สามสิบเอ็ด ไว้โอ้แข้งขาถือว่าสมุดสมส่วนครับบ่าวจูนระแวงอีหลีได้พี่น้องสาวหน่อยนี่ <laughs> ย่านเพิ่นมาใส่บักแอลน่ะนะ
ครับผม
หนึ่งแสนห้าพัน
ครับผม
ราคาห้องนะครับนี่คือแม่ที่หนึ่งท้ายเพิ่นสูงประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกลบ แม่นบ่ครับ
แม่นครับแม่นครับ
ประมาณนั้นเนาะครับเนาะร้อยสี่สิบห้าบวกลบ
ครับ
เป็นบราห์มันนะครับลูกผสมพี่น้องแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดเขาซื่อๆนะครับเลือดบราห์มันมาพอสมควรนะครับมาแล้วเด้พี่น้องนั่น
ครับ
<laughs> เอามาเบิ่งตัวนี้ก็ได้ครับบานนี้ แม่นี่นะครับแดงจนแดงจนซ้ำพี่น้องเพิ่นได้ลูกจักโตแล้วครับแม่นี่
สามในท้องครับ
ลูกที่สามในท้องผสมพอได้ไหมลูกที่สาม
มันสมโตครับ
ผสมโตบราห์มันเนาะครับเนาะ
ครับผม
ผสมบราห์มันโอ้ยบ่าวจูนเกือบเหยียบขี้งัว
หูกระทบจักหน่อยครับ
ผสมบราห์มันสามในท้องที่เลี้ยนที่นี่ที่นี่คือลูกสอง
ครับผม
ลูกสองนี่พอดีเด็กเดือนละครับนี่
แปดเดือนครับ
แปดเดือนนะครับผสมบราห์มันไปเดี๋ยวยักเดือนละครับ
ครับ อันนี้ได้หกเดือนครับ
ผสมหกเดือนแล้ว
ครับผม
นะครับลูกสามในท้องแม่นี่คลิปหูดำนะครับแข้งขาหน้าขาดำล่ำโตยาวพี่น้องอ่าเป็นเป็น อ่าสิบอกว่าจังไดนี่มีเลือดบราห์มันอยู่นะพ่อเนาะ
แม่นครับ
เลือดบราห์มันเครื่องงามพี่น้องแดงอู้แดงจนส่ำเลยนะครับลูกสามในท้องถือบาขาบ่ทกบ่ถอนอ่ามาเบิ่งลูกเพิ่นบานแล่นทีรีทีรีนี่พี่น้อง
เออ
เพิ่นเป็นลูกพ่อใดครับนี่
ลูกเพิ่นสมโตมากันครับ
ผสมโตคือกัน
ครับผม
ผสมโตคือกันครับคลิปหูดำหูเสมอปากพี่น้องอืมเขาให้นี่เฮ็ดนะครับเนาะ
ครับผม
อายุแปดเดือนนะครับไปละบานพุ่นไปแล้วไปแล้ว <laughs> อายุแปดเดือนตัวเมียขาบ่ทกบ่ถอนแน่นอนเปิดไว้เท่าไดครับโคมนี่
ครับผม ผมนี่เปิดสิบ
ฮะ
สิบสาม
หนึ่งแสนสามหมื่นบาท
ครับผม
ราคาห้องนะครับเนาะ
ครับ
อันบ่มีหยังนี่พี่น้องมันคำแล้วเพิ่นบ่ออกจากคอกเขาออกมาเพิ่นเลยฉุนเฉียวแต่ว่าน้อยๆนี่บ่สนใจไผข้อสร้างงาม
เล่นอย่างเดียวครับ
ข้อสร้างงามเนาะแม่นี่ตรงเลี้ยงตรงเลี้ยงเลยเพิ่นเป็นลูกบราห์มันนะครับเพิ่นเลยข้อสร้างเพิ่นเลยงามนะครับ
ครับผม ครับ
หนึ่งแสนสามหมื่นบาท
ครับผม
อ่าบานี้ถ้าพี่น้องสนใจงัว ของพ่อนี่โทรมาหาพ่อบ่ได้ครับเนี่ย
ศูนย์หกห้า
ครับ
สามสามห้า
ครับ
แปดศูนย์ห้าสาม
ครับพออุทัยเนาะ
ครับผม
พออุทัยครับพี่กัดบ้านคำสังบอตำบลน้ำปีกอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญพี่น้องเดี๋ยวบ่าวจูนผ้าพี่ผ้าน้องเบิงแม่สาวหน่อยนี่ครับขวัญอยู่มองนั่งทับ หลังงามพี่น้องเพราะว่าออกเป็นสองผู้เลยนะพ่อเนาะ
ครับผม
กล้ามเนื้องามพี่น้องงัวแม่นี่
ครับ
หนังถือว่าหนังหนา
ครับผม
ย่นตุบเลยนะครับแข้งขายาวเด้แม่เพิ่นโอ้แม่นี่ แม่งัวแม่นี่ทรงลูกดีนะครับเนาะ
ครับผมแยกแยกกับขายครับ
นั่นไปหยอกกับหมูแล้ว
แยกกับขาย
ฮะ
แยกกับปล่อยครับ
แยกกับปล่อยบ่
แม่นครับ
อ่าถ้าแยกนี่แม่ลูกเพิ่นเท่าไหร่ครับ
สี่สิบสองครับ
สี่หมื่นสองพัน บาท
ครับผม
ราคาห้อง
ครับผม
งัวแปดเดือนนะครับถ้าแยกลูก สี่หมื่นสองพัน แม่เท่าไหร่ครับบาทนี้
เก้าสิบเจ็ดครับ
แม่เก้าสิบเจ็ดแยกกับขายเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่าพี่น้องอ่าแม่นี่เก้าสิบเจ็ดครับบ่าวจูนทวนไหทาแยกนะครับลูกเพิ่น สี่หมื่นสองพัน ราคาห้องเป็นพอบามันตอนนี้แม่เพิ่นผสมท้องแล้ว
ท้องหกเดือนครับ
หกเดือนประกันแน่นอนแล้ว
ครับผม
ว่าผสมบามันไว้คมโตนะครับเนาะ
ครับผม
อ่าแล้วก็แม่นี่ อ่าเดือนกัวนะครับ อ่าเดือนกัวผสม เค เอฟ สามสิบเอ็ด ไว้ หนึ่งแสนห้าพัน
ครับผม
หนึ่งแสนห้าพัน นี่คือราคาห้องครับสำหรับคลิปนี้บ่าวจูนก็ขอบคุณพ่ออุทัยเป็นอย่างสูงครับที่ให้บ่าวจูนมาเบิ่งง่วงงามๆในมื้อนี้ครับและก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน
ครับผม
ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนหาเบิ่งง่วงงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับพ่อ
ครับผม สวัสดีครับ